สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนวัตกรรมใหม่ๆ ในการดูแลสนามหญ้านะครับ มีข้อมูลน่าสนใจมาจาก สาม ยอดมอเตอร์ เป็นภาพกับวิดีโอรถตัดหญ้าบังคับวิทยุ ดูแล้วน่าสนใจมากครับ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ก็น่าสนใจจริง ๆ ที่เราเห็นพวกระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยงานในชีวิตประจำวันเยอะขึ้นนะคะ แม้แต่งานตัดหญ้า ซึ่งเอ่อบางทีก็เป็นงานที่หนักอยู่นะคะ
ครับ วันนี้เราเลยอยากมาเจาะลึกกันหน่อยว่ามันทำอะไรได้บ้าง เหมาะกับใคร
ได้เลยค่ะ
โอเค มาดูกันเลย ตัวนี้คือรถตัดหญ้าบังคับวิทยุรุ่น ซี วาย สามสามศูนย์ศูนย์ นะครับ ของแบรนด์ชัยโย
อืมชัยโย
จุดเด่นเลยคือใช้รีโมทบังคับ เขาว่าได้ไกลถึง สองร้อย เมตรเลยนะ
โห สองร้อย เมตร
ใช่ครับ ทำได้หมดเลย สตาร์ท ดับเครื่อง เดินหน้า ถอยหลัง เลี้ยว หรือแม้แต่ปรับระดับใบมีด ก็ทำจากรีโมทได้
สะดวกมากเลยนะคะนั่น
แล้วที่สำคัญคือมันไม่ได้ใช้ล้อครับ มันเป็นระบบตีนตะขาบ
อ่า อันนี้น่าสนใจมากค่ะ การใช้รีโมทนี่มันช่วยเรื่องความปลอดภัย ความสะดวกสบาย โดยเฉพาะเวลาเจอพื้นที่เอ่อลาดชันหรือขรุขระมากๆ
ครับผม
ความชันได้ถึง ยี่สิบ องศาเลยนะคะ แล้วระบบตีนตะขาบเนี่ยก็คือช่วยให้ยึดเกาะได้ดีกว่าล้อเยอะเลยในสภาพพื้นผิวที่ไม่เรียบ
ก็น่าจะลดความเสี่ยงลื่นไถลไปได้เยอะเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ทำให้เข้าทำงานในจุดที่รถตัดหญ้าแบบเดิมๆอาจจะเข้าไม่ได้ หรือว่าเข้าไปแล้วมันอันตรายเกินไป
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจจริงๆ ลองนึกภาพดูยืนคุมอยู่ข้างล่างสบายๆ ไม่ต้องปีนตามขึ้นไป แล้วเรื่องเอ่อเครื่องยนต์ล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ตัวเครื่องยนต์นะคะเป็นเครื่องเบนซิน สี่ จังหวะของลอนซินค่ะ ขนาด เจ็ดจุดห้า แรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ซีซี
เจ็ดจุดห้า แรงม้าก็ไม่น้อยนะครับ
ใช่ค่ะ กำลังประมาณนี้น่าจะพอสำหรับตัดหญ้าที่หนาๆ หรือว่ารกๆ ได้สบายๆ เลยค่ะ แล้วเครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะไปขับใบมีด สี่ ใบด้านล่าง
อ๋อครับ
ตัดหญ้าได้หน้ากว้าง ห้าร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ก็คือประมาณ ห้าสิบห้า เซน
ครึ่งเมตรกว่าๆก็ถือว่าโอเคเลย
ค่ะ แล้วก็ปรับความสูงต่ำของการตัดได้ด้วย ตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง แปดสิบ มิลลิเมตร
ปรับได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มีอีกจุดที่เอ่อส่วนตัวคิดว่าน่าสนใจมากนะคะ คือเรื่องพลังงาน
ครับ เขาบอกว่าเครื่องยนต์เนี่ยมีไดนาโมปั่นไฟกลับไปเก็บที่แบตเตอรี่ได้ด้วย ตอนที่เครื่องทำงานอยู่
อ้าว จริงเหรอครับ เจ๋งเลยสิ แบบนี้ก็ใช้นานได้นานขึ้น
ใช่ค่ะ มันช่วยยืดเวลาทำงานได้ ไม่ต้องหยุดชาร์จแบตเตอรี่บ่อยๆ แล้วก็ยังมีไฟ แอล อี ดี สว่างๆ ให้อีก สี่ ดวงสำหรับใช้ตอนกลางคืนได้ด้วย
โห ครบเลย ทำงานกลางคืนก็ได้ด้วย
ค่ะ อันนี้ถือว่าออกแบบมาคิดเผื่อการใช้งานจริงได้ดีมาก ทั้งรีโมทไกลๆ ลุยที่ชันได้